คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่ถนนพระรามสองใช้คำว่าถนนพระรามสองอีกแล้วก็ได้เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นในระหว่างการทำงานค่ะคือช่างสองคนเนี่ยเขาขึ้นไปในกระเช้าเครนเพื่อให้ดึงกระเช้าขึ้นไปข้างบนและจะไปเติมน้ำมันไฮดรอลิกตรงบริเวณโช้คด้านบนแต่ปรากฏว่ามันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาค่ะตัวเชือกเนี่ยมันขาดแล้วหลังจากนั้นสักพักหนึ่งกระเช้ามันร่วงลงมาสู่พื้น
อืม
จนทำให้ช่างเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่งนะคะเหตุการณ์นี้แม้ว่าจะไม่ได้เกิดผลกระทบกับรถที่วิ่งผ่านไปมาบริเวณข้างๆแต่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับคนที่ทำงานปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้โดยตรงจุดที่เกิดเหตุอยู่ที่ทางก่อสร้างทางยกระดับมอเตอร์เวย์
ครับ
เอ็ม แปดสิบสอง ปากซอยพระรามสอง เจ็ดสิบสองค่ะที่แขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครคือสลิงของรถเครนยกกระเช้าคนงานมันเกิดขาดขึ้นมาในจังหวะที่กระเช้ามันลอยตัวอยู่ทำให้กระเช้ามันร่วงลงมาด้านล่างแล้วความสูงเนี่ยประมาณสิบห้าเมตรนะคะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนคือนายวิภาคพรหมประสงค์อายุสี่สิบสี่ปี เจอในที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในสภาพที่หัวแตกแล้วก็มีเลือดไหลออกจากจมูกแล้วก็มีบาดแผลถลอกเกิดขึ้นตามร่างกายส่วนอีกคนนึงบาดเจ็บสาหัสค่ะคือนายธีรพัฒน์ขันนอกอายุยี่สิบสี่ปีในช่วงเวลาเกิดเหตุตอนนั้นเท่าที่สอบสวนเหตุก็พบว่ารถเครนเนี่ยกำลังดึงกระเช้าพาสองคนนี้ซึ่งเป็นช่างแมคคาทรอนิกขึ้นไปเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกแต่ว่าระหว่างนั้นเองค่ะไม่ได้มีสัญญาณบอกลงมาข้างล่างว่าตัวกระเช้ามันเกิดความผิดปกติอะไรพอจังหวะที่เครนเนี่ยยกกระเช้าขึ้นไปสักพักหนึ่งอยู่ๆเหมือนเชือกสลิงมันขาดทำให้กระเช้ามันร่วงลงมาข้างล่างสองคนนี้ก็กระเด็นตกลงมาคนนึงบาดเจ็บคนนึงเสียชีวิตคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ด้วยแม้ว่าจะจับภาพได้เห็นระยะไกลๆแต่รู้เลยว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นน่ะฝุ่นมันฟุ้งกระจายเต็มพื้นที่ไปหมดเลยค่ะ นี่เป็นช่วงที่ตัวกระเช้าเนี่ยมันร่วงลงมากระแทกพื้นข้างล่างแล้วฝุ่นที่อยู่ระหว่างการก่อฝุ่นที่มันมาจากพื้นที่การก่อสร้าง
อืม
มันคลุ้งตรงบริเวณนั้นเต็มไปหมดเลยแล้วก็สักพักหนึ่งค่ะมีคนวิ่งมาดูยังจุดเกิดเหตุ แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เข้าพื้นที่มาคนที่ขับรถเครนคันที่เกิดเหตุก็มีโอกาสได้คุยเหมือนกันนะคะในสอนในสอนบอกว่าก่อนเกิดเหตุวิภาคผู้เสียชีวิตกับธีรพัฒน์ผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาเป็นช่างเขาก็ขึ้นไปบนกระเช้าเพื่อเปลี่ยนน้ำมันหล่อลื่นโช้คไฮดรอลิกระหว่างที่สองคนนี้อยู่ข้างบนเขาไม่ได้โทรศัพท์ลงมาแจ้งข้างล่างหรือส่งสัญญาณว่าเฮ้ยไอตัวกระเช้าหรือตัวสลิงมันเกิดความผิดปกติในจังหวะที่ผมบังคับรถเครนอยู่อยู่ๆมันก็มีเสียงดังตึ้งเกิดขึ้น
อืม
คล้ายกับมีวัตถุหล่นลงมากระแทกพื้นพอออกไปดูก็พบว่าสายสลิงมันขาดกระเช้าร่วงลงมาสองคนนี้ตอนนั้นยังบาดเจ็บอยู่รีบโทรหาเจ้าหน้าที่กู้ภัยทันทีฟังจากคนขับรถเครนค่ะ
เหมือนกับว่าน้ำมันมันไม่พอครับ
น้ำมันไม่พอยังไงครับ
น้ำมันเครื่องนะครับ
อ่า
ไม่พอแล้วก็เหมือนมันมีน้ำมันอยู่ข้างบน
อ่า
ก็เลยขึ้นไปเอาครับ
อ่า
ปกติก็ผลัดกันขึ้นผลัดกันลงอะไรไปแล้วแต่งานครับแต่ครั้งนี้ก็คือเพื่อนร่วมงานเขาก็ขึ้นไปครับ
ครับ แล้วตอนนั้นเราเรารู้ได้ไงว่าเกมมันมันเกิดอุบัติเหตุแล้ว
คือเขาต้องโทรให้สัญญาณครับส่วนมากฟังจากโทรศัพท์อะครับ เพราะว่าคนที่อยู่ข้างบนเขาต้องโทรลงมาครับ ก็คือได้ยินเสียงเหมือนสลิงขาดอะครับ ครับ แล้วก็หล่นลงมาครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เราคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดของเราบังคับเองหรือมันเป็นอุบัติเหตุจากกรณีของน้ำมันที่มันเอาขึ้นไม่พออะไรอย่างนี้
มันไม่น่าเกี่ยวกับน้ำมันครับ มันก็มันมีหลาย ๆ ปัจจัยครับ อย่างเช่นระบบเซฟอ่าก็เดี๋ยวต้องรอดู
ระบบ safety
ต้องรอดูด้วยครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปดูด้วยนะคะคุณผู้ชมเบื้องต้นมีคำสั่งให้ไซต์งานตรงนี้หยุดการก่อสร้างเป็นเวลาสามวันหลายคนก็สงสัยว่าเอาหยุดการก่อสร้างเป็นเวลาสามวันแล้วยังไงต่อคือท่านก็อธิบายเพิ่มเติมว่าปกติแล้วผู้รับเหมาเนี่ยเขาจะไม่ชอบเวลาต้องหยุดงานเพราะว่ามันจะทำให้เขาทำงานส่งมอบได้ไม่ทันตามอายุสัญญาเพราะฉะนั้นการหยุดงานสามวันในไซต์โครงการก่อสร้างที่มันมีขนาดใหญ่มันก็มีผลต่อการทำงานเช่นเดียวกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะทางคนขับรถเครนบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุในระหว่างการทำงานแต่เหตุการณ์นี้ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียขึ้นไม่ว่าจะทั้งคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาตรงนั้นหรือแม้แต่ช่างหรือวิศวกรที่ต้องเข้าไปทำงานในพื้นที่ก่อสร้างเองก็ตาม
ครับ อืม ครับ อืม แล้วพระรามสองนี่ไม่แผ่วเลยนะกวางคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ถ้าย้อนสถิติดูอุบัติเหตุที่เกิดจากการก่อสร้างบริเวณถนนพระรามสองเนี่ยนะฮะ
อืม
เอาแค่ปี สอง ปีที่ผ่านมานี่แหละ ตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า วัสดุก่อสร้างที่มันเป็นแท่งเหล็กหล่นลงบนกลางถนน ทับรถกระบะเบรกไม่ทันชนแล้วก็เสียหาย ถัดมาคุณผู้ชมครับ สามสิบเอ็ด มกราคมกรกฎาคม หกห้า แผ่นปูนหล่นทับรถหลายคัน เสียชีวิต สอง ราย ข้อมูลตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ห้า สิงหา หกห้า เสาไฟส่องสว่างชั่วคราว ล้มขวางถนน สิบสอง สิงหา หกห้า น้ำฝนขังในผ้าใบ แล้วก็หล่นลงมาถูกรถชาวบ้านที่อยู่ข้างด้านล่างเสียหาย ยี่สิบสอง มกราคม หกหก ปีที่แล้ว ต้นปีเลย แผ่นปูนขนาดใหญ่ร่วงตกลงมาจากด้านบน เจ็ด มีนา หกหก เครนล้มขวางถนน แปด พฤษภา แท่นปูนหล่นทับคนงานเสียชีวิตหนึ่ง รถพังไปสี่ แล้วก็ สิบแปด มกราคม หกเจ็ด ก็คือครั้งล่าสุด สลิงขาดกระเช้าร่วงคนงานตายหนึ่ง
ค่ะ
เจ็บอีกหนึ่ง
อืม
โอ้โห
เอาแค่แค่ปีที่แล้วปีหกหกปีเดียวนะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุ
โอ้โห
ทั้งหมดหกครั้งนะ
อืม
หกครั้งในปีเดียวแทบจะสองเดือนครั้งสองเดือนครั้งสองเดือนครั้งเลยอ่ะ
โอ้ ครับแล้วแปลว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนนี้จะไม่มีความปลอดภัยอีกแล้วใช่ไหมสำหรับถนนพระรามสองอ้าว
แล้วเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จ